ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ik AutoReview ช่องที่ให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับโลกยานยนต์อย่างครบถ้วน วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถบ้านสุดล้ำรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Volvo นั่นก็คือ Volvo Motorhome ปี 2026 ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำยุคการออกแบบระดับพรีเมียมและฟังก์ชันอัจฉริยะที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราแบบสแกนดิเนเวียและความสะดวกสบายระดับโรงแรม 5 ดาวได้อย่างลงตัว ใครที่กำลังมองหารถบ้านที่ตอบโจทย์ทุกด้านของการเดินทาง ทั้งความสะดวกความปลอดภัยและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รถคันนี้คือคำตอบ จุดเด่นอย่างแรกที่สัมผัสได้คือดีไซน์ภายนอกที่ทันสมัย และเน้นความโฉบเฉี่ยวในแบบฉบับของ Volvo ด้วยไฟหน้า Letters Hammer อันเป็นเอกลักษณ์กระจังหน้าทรงพรีเมียมและตัวถังที่ใช้วัสดุน้ำหนักเบาอย่างอลูมิเนียมผสมคอมโพสิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยลดน้ำหนักของรถ แต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่และลดการปล่อยคาร์บอนในกระบวนการผลิตอีกด้วย แชสซีที่ใช้ในรุ่นนี้เป็นแพลตฟอร์ม EV ใหม่ล่าสุดจาก Volvo ที่พัฒนามาเพื่อยานยนต์ไฟฟ้าขนาดใหญ่โดยเฉพาะ พร้อมระบบบันไดไฟฟ้าประตูทางเข้ากว้างและหลังคายื่นอัตโนมัติที่ช่วยเสริมประสบการณ์การตั้งแคมป์ให้สะดวกยิ่งขึ้น เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในคุณจะสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นและหรูหราในแบบสไตล์สแกนดิเนเวีย การตกแต่งภายในเน้นการใช้วัสดุรีไซเคิลและไม้ธรรมชาติ พร้อมแสงไฟแบบ ambient light ที่ช่วยสร้างบรรยากาศผ่อนคลายฟังก์ชันทุกอย่างออกแบบมาอย่างชาญฉลาดเพื่อใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าที่สุด โซนห้องนั่งเล่นมีโซฟานุ่มที่สามารถปรับเป็นเตียงเสริมได้ หน้าต่างหลังคากว้างเปิดรับแสงธรรมชาติ ห้องครัวก็ติดตั้งอุปกรณ์ครบครันทั้งเตาแม่เหล็กไฟฟ้า ตู้เย็นอัจฉริยะเครื่องล้างจานขนาดเล็กและก๊อกน้ำแบบเซ็นเซอร์เคาน์เตอร์ทำจากหินควอตซ์รีไซเคิลที่ทั้งทนทานและสวยงาม พื้นที่เก็บของมีให้มากมายทั้งด้านบนใต้ที่นั่งและในตู้แบบซ่อน โต๊ะรับประทานอาหารสามารถปรับเปลี่ยนเป็นโต๊ะทำงานหรือโซนนั่งเล่นสำรองได้ เหมาะกับคนที่ทำงานออนไลน์หรือครอบครัวที่ต้องการความยืดหยุ่น โซนห้องนอนด้านหลังมีเตียง queen size พร้อมฟูก memory foam ตู้เสื้อผ้าในตัวและระบบปรับอากาศแยกต่างหากส่วนห้องน้ำกว้างขวางกว่าที่คาด พร้อมฝักบัว rain shower ห้องน้ำแบบ compost ที่มีระบบควบคุมกลิ่นอัตโนมัติ และกระจกอัจฉริยะที่แสดงข้อมูลสุขภาพและสามารถควบคุมแสงไฟได้ ด้านสมรรถนะ Volvo Motorhome ปี 2026 ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังสูงสุด 600 แรงม้าพร้อมแรงบิดทันทีที่ตอบสนองได้อย่างว่องไว ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะทำให้การขับขี่ในทุกสภาพถนนเป็นเรื่องง่าย ระบบช่วงล่างแบบถุงลมสามารถปรับระดับความสูงของตัวรถเพื่อให้ขับขี่นุ่มนวลและประหยัดพลังงานมากขึ้น แบตเตอรี่ที่ใช้เป็นแบบ Solid State ขนาด 180 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางวิ่งจริงประมาณ 480-520 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง แถมยังมีระบบเบรกแบบสร้างพลังงานกลับ และแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาเพื่อเสริมพลังงานในขณะจอด ระบบชาร์จเร็ว DC ช่วยให้ชาร์จจาก 0-80% ได้ภายในเวลาไม่ถึง 35 นาทีรองรับการใช้ชีวิตแบบ off-grid ด้วยอินเวอร์เตอร์ 10 กิโลวัตต์ที่สามารถจ่ายไฟให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในรถได้นานหลายชั่วโมง ด้านเทคโนโลยีระบบหน้าจอสัมผัส OLED ขนาด 17 นิ้วตรงกลางสามารถควบคุมทุกฟังก์ชันภายในรถ รองรับ Apple CarPlay Android Auto สั่งงานด้วยเสียงและอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA ระบบนำทางมีข้อมูลสภาพจราจรพยากรณ์อากาศและเส้นทางสำหรับรถบ้านโดยเฉพาะ กล้องรอบคันให้มุมมอง 360 องศา ช่วยให้ถอยจอดหรือขับผ่านพื้นที่แคบๆได้ง่ายขึ้นระบบความปลอดภัยขั้นสูงก็มีครบทั้ง Adaptive Cruise Control ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ การตรวจจับคนเดินถนนสัตว์และรถในจุดอับสายตารวมถึงระบบเตือนความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ อีกทั้งยังรองรับการขับขี่แบบกึ่งอัตโนมัติระดับ 3 สำหรับการขับบนทางหลวงที่รองรับ ระบบเชื่อมต่อภายในรถมีโมเด็ม 5G และ Wi-Fi Hotspot ภายในตัวรองรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ทุกที่ ไม่ว่าจะดูหนังจากยอดเขาหรือประชุมงานจากริมทะเล Volvo ยังมีแอปพลิเคชันมือถือให้เจ้าของรถสามารถควบคุมระบบแอร์ ตรวจสอบสถานะรถและแชร์กุญแจดิจิทัลกับผู้อื่นได้ ระบบความปลอดภัยเสริมด้วยการล็อกด้วยลายนิ้วมือ กล้องวงจรปิดรอบคันและระบบแจ้งเตือนผ่านคลาวด์ Volvo ให้ความสำคัญกับความยั่งยืนในทุกขั้นตอน ตั้งแต่วัสดุภายในที่สามารถรีไซเคิลได้ การใช้พลังงานแสงอาทิตย์การผลิตที่ลดคาร์บอนรวมไปถึงระบบกรองน้ำที่สามารถนำน้ำเสียมาใช้ใหม่ในบางฟังก์ชัน ยางรถผลิตจากวัสดุยางธรรมชาติ และมีเซ็นเซอร์วัดความเสื่อมสภาพแบบเรียลไทม์ ระบบแอร์แบบ Eco Smart สามารถเรียนรู้พฤติกรรมผู้ใช้งานและปรับกำลังให้เหมาะสมเพื่อประหยัดพลังงานสูงสุด ประสบการณ์การขับขี่ของรถบ้านคันนี้ถือว่ายอดเยี่ยม ด้วยพวงมาลัยที่ตอบสนองแม่นยำแม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่แต่ก็สามารถเลี้ยวและขับในพื้นที่แคบได้ดี ด้วยระบบช่วยผู้ขับขี่และโหมดขับขี่ให้เลือก 3 แบบได้แก่ Comfort Eco และ Terrain พร้อมระบบควบคุมการลงทางชันและการยึดเกาะถนนที่เหนือชั้น อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบ Smart Camp ที่ช่วยกางเต็นท์ปรับระดับรถเปิดไฟ ปรับอุณหภูมิและเปิดเสียงบรรยากาศภายนอกในช่วงกลางคืนได้แบบอัตโนมัติ สำหรับคนที่ต้องการรถบ้านที่ตรงกับไลฟ์สไตล์ Volvo ก็มีแพ็กเกจเสริมให้เลือกทั้งในเรื่องของโทนสี การจัดวางภายในหรือฟีเจอร์ระดับ High-End อย่างรุ่น Platinum Edition ที่มาพร้อมเบาะนวดปลอกหุ้มเบาะปักชื่อระบบ AI ผู้ช่วยส่วนตัวและโรงหนังกลางแจ้งแบบพับเก็บได้ เหมาะกับทุกกลุ่มผู้ใช้ตั้งแต่ครอบครัวนักเดินทางสายออฟกริดไปจนถึงนักธุรกิจที่ต้องการความยืดหยุ่นในการทำงานจากที่ใดก็ได้ Volvo Motorhome ปี 2026 ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะแต่มันคือไลฟ์สไตล์เคลื่อนที่ที่ออกแบบมาเพื่ออนาคต รวมเทคโนโลยีล้ำสมัยความสะดวกสบายระดับสูงและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไว้อย่างครบถ้วน มอบประสบการณ์การเดินทางที่เหนือระดับทั้งบนถนนและนอกเส้นทาง หากคุณชื่นชอบรถบ้านสุดล้ำคันนี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์และคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับ และอย่าพลาดการติดตามรีวิวรถยนต์ใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกโดยกด Subscribe ช่อง ik AutoReview แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ